ครับผม Baosawang Channel สิได้พามานะพี่น้องมาไหนว่าติมาทางตลาดเป็นตลาดแลงของหนองชาดนะพี่น้องอยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเพิ่นสิเปิดไปมันเป็นเฉพาะตลาดพื้นบ้านนะพี่น้องชาวบ้านสิปลูกผักปลูกหญ้าหรือปลูกว่าของต่างๆผู้ใดปลูกอิหยังก็ได้เอามาขายตรงจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะปลูกเองขายเองนะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดผักแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็มีของพื้นบ้านเก็บจากป่าจากหยังแหน่เนาะพี่น้องมีของตลาดพื้นบ้าน มีผักหรือว่าอาหารตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดยรอบๆให้เบิ่งเดี๋ยวก็สิพาเข้าไปเลาะทางในเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะชมตลาดเพราะว่าโดนๆสิได้มาเลาะตลาดเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะชมตลาดบรรยากาศบ้านเรานี่ล่ะตลาดอยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะพี่น้องมีหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องตั้งแต่แล้วก็มีผักพื้นบ้านไอ้ต่างๆที่เราบ่ค่อยได้เห็นได้พบได้พ้อนะพี่น้องอย่างเป็นผักปูหญ้าผักกาดหญ้าหรือว่าเป็นหมากแงวหรือข้อคอแลนหรือว่าปูปลาปีกนกหนูมีครบอยู่ในนี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็มีพวกมดไข่มดส้มไข่มดแดงเนาะพี่น้องนะแล้วก็พวกเห็ดนี่ล่ะพี่น้องแมงแคงตลาดพื้นบ้านเรานี่ล่ะผักก็ถูกถูกเด้อพี่น้องผักนี่ผักขายจั่งใดว่าติมัดละ5บาท10บาทพี่น้องป้องปายถูกคักอีหลีอีหลอมีหม้องนี้หม้องเดียวพี่น้อง บ่าวสว่างไปแล้วเป็นจั่งใดแหน่ว่าติบ่าวสว่างไปแล้วถูกอกถูกใจนะพี่น้องเข้าไปชมในตลาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เราต้องสั่งตู้มา เพิ่นถามผมนะผมไม่รู้จะเขาส่งให้เขายังไง
อันนี้ไข่มดแดงพี่น้องป๊าดไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ผมต้องถามแม่ค้าเขา ต้องส่งห้องเย็นอย่างเดียวนะ
ค่ะ ถ้าเป็นไข่มดแดงส่งมันเดี๋ยวนี้มันมีขนส่งนิ่มขนส่งนิ่มหน้าโลตัสนะวันเดียวส่งวันนี้ช่วง
อ๋อนี่มันถุงถึงเหรอ
เช้าถึงพรุ่งนี้ตอนบ่าย
อ๋อถ้าส่งนิ่มนะ
จ้ะ
อืม
แล้วของมันก็ไม่เสียไง
อืมเขาคงไม่เสีย
เพราะมันเป็นรถเย็น
ต้องส่งนิ่มอย่างเดียว
จ้ะถ้าเป็นของสด
นิ่มเอ็กเพรสนะ
ถ้าของสดต้องส่งนิ่มกับอินเตอร์
แต่ว่าเขาถามหาให้ผมส่งให้เขาผมไม่ได้ส่งผมส่งผมแค่ถ่ายตลาดให้ดูแค่ว่าทำร้ายจิตใจเขามากเลยเขาบอกว่าเขาอยากกินผม
เรื่องนี้แมงกอก
แต่ว่าต้องส่งนิ่มไม่เน่าใช่ไหม
ไม่น่าเพราะว่าเป็นรถห้องเย็น
ทำยังไง ก็ทำยังไงส่งไป
ก็แล้วแต่มันเป็นรถห้องเย็นอยู่แล้วเหมือนตู้เย็นอยู่แล้วเราจะส่งใส่แพ็คใส่กล่องธรรมดาเราก็ได้
อ๋อดิ อ๋อมันเป็นรถห้องเย็นนิ่มเอ็กเพรส
ค่ะมันเป็นรถห้องเย็น
แล้วผมไปติดต่อลูกค้าก่อนนะครับเปิดลูกค้ามาปลาส้มปลาดิเอาปลาอะไรเนี่ยปลาลายๆปลาอะไรกัน
ปลาตะเพียนค่ะ
ฮะ
ปลาตะเพียน
เนี่ย ได้เรียนดิอืมดอกนี่โอ้ยขอโทษครับงามมากเลยดอกดอกแค่ปลาดอกแค่ นึ่งลวก ลวก ดอกแค ดอกแคป่าดอกแคนา เขาเรียกดอกแคนาเนาะ
ป๊าดบาสว่างพ้อแล้วพี่น้องพ้อหยังว่าแต่ผักอันกิน <laughs> อันนี้ล่ะพี่น้องผักปูยาหรือว่าผักกาดหญ้าแล้วแต่ท้องถิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางเหนือเราก็เอิ้นว่าผักปูยาหรือว่าคนอีสานบ้านเราก็เอิ้นว่าผักกาดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะกินกับหยังก้อยหน่อไม้ หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ว่าซั้นว่าพี่น้องเนาะ
ไปเก็บเอาสิครับหรือว่าปลูกเหรอหรือว่าเก็บเอาตาม
เก็บเอาตาม
ไปเก็บเอาเนาะ
จ้า
มัดเท่าไหร่
มัดละ10 บาท
มัด10 บาท เดี๋ยวผมอุดหนุนมั้ย มัน มีตังค์อยู่ อ่ะ 10 บาท เดี๋ยวผมเอาคือสองอย่างเดี๋ยวเอาอะไรดี
เอาอะไรมาก
โอ้ยผมอันนี้จะขายไงเนี่ย
10 บาท
10 บาทดิถ้างั้นไม่ต้องทอนเอานี่เลยเอาใส่ถุงให้ผม พุ่มพวงแล้วทีนี้ โหเลย5 บาท 10 บาทเลย
อันนี้หนึ่งเนาะ
ครับผมใช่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 
เอาไว้นี่นะ
มาให้ผมเลยครับ ครบเนาะไม่ต้องทอน
จ้า
โอ้มันดิ้นเด็ก เด็กอ๋อ
ป๊าดพี่น้อง5บาท10บาทว่าซั้นว่าพี่น้องอาหารพื้นบ้านเราเด้อพี่น้อง ป๊าดบ่น่าเชื่อเนาะ
ตลาดหนองคายอันนี้มะอึก บ้านเราเรียกอะไร ฮะ มะเอิกบ้านเราไม่มะเอิกจริงๆแล้วเรียกมะเอิกไหม
บางคนก็เอิ้นเขือคาย
ฮะ
เขือคาย
มะเขือคายเออมะเขือคายนั่นเห็นผมพูดเยอะอยู่ถ้าเป็น อะไรนะ ยอเนาะเขาเรียกว่าใช่ไหม ยอจะเรียกว่ามะเขือคาย โอ้น่ากินน่าเดิน
ไปเนาะบ่าวสว่างพ้อของกินแล้วพี่น้องว่าสิเอาไข่เนี่ยล่ะไปหมกเนาะพี่น้องไข่ปลาว่าซั้นแล้วก็เอาปลาจักหน่อยว่าสิไปหมกว่าซั้นว่า หมกแล้วสิใส่ดอกแคพี่น้อง
เอานี้ให้
40 20 จ้า
อ๋อ 40 20จิ้มให้อย่างดีเนาะน่ากินนะแต่ว่าผมกินไม่ไหวแล้วผมกินเยอะแล้วไม่มีใครกิน
จ้า
บัวก็มี ตลาดหนองชาติอันบัวขายยังไงฮะนะ
10 บาทจ้า
10 บาท ทำอะไรกินปกติ
แกง
แกง
แกงส้มสายบัว
ส้มสายบัว
จ้า
ส้มใส่ปลาทูดีนะ
จ้า
ผมเคยกินส้มใส่ปลาทู บวบบัวก็ปลูกเองฮะ
จ้า
ลูกใหญ่ พันธุ์พื้นบ้านเราไหม
จ้า
คนนี้ใช่ไหม ปลูกแล้วก็มาขายเอง
จ้า
หรือมะละกอ ยายมะม่วงหรือมะละกอ
มะม่วงค่ะมะม่วงแอปเปิ้ลใหญ่
อ๋อมะม่วงแอปเปิ้ล
10 บาท
ไม่เท่ามะละกอเลย กุ้งก็มี เท่าไหร่นี่
50 บาทจ้ะ
50
จ้ะ
มันเต้นอยู่นะก็เลยเอานี่คุมมา
จ้ะมันเต้นออก
ขอให้มันเต้นออก จะไป
อันนี้กันเท่าไหร่วันนี้
50 บาทก็พอเอาอยู่
5 บาทจ้ะ
ซื้อทุกอันไหม
ขายไหมล่ะ
ถ้าไปหามาไม่ได้เหรอ ซื้อไปง่ายๆเลย
ขายผัก
<laughs> ไข่มดแดงครับสุดยอดมาก 50 บาท ตรงนี้ไป
ใช่อากาศไม่ดีเนาะไม่น่าออก
มา 10 บาท
จ้าถุงละ10 บาท
หมักเหนียวบ้านเราหมักท้อคอแลนหมักเหนียว เอาถุงนึง
เอาถุงไหนคะ
10 บาท 10 บาทเดี๋ยว
จ้า
นะ เอาไปหมดนะฮะ แถม มัดหนึ่ง ครับมีตังเหรียญนะเอาไปหมดเลยฮะ
จ้า
โอ้ ยายขายดีไหม
ว่าเขาไม่ได้ขายอยู่
ขายให้ขายสิ ไป โอ้มะม่วงก็น่ากินอยู่นะครับยาย
ค่ะ
ฮะ
น้ำดอกไม้มันหวาน
ขายยังไงฮะเนี่ย
ต้นละ30ค่ะ
โลละ30 บาทมะม่วง โอ้
เอาครับผมบ่าวสว่างเนาะพี่น้องเนาะได้ของกินแลงแล้วก็สิได้เมือบ้านก่อนพี่น้องเนาะค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสิไปรีวิวตลาดใดก็ค่อยติดตามนะพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีครับ